เวลามีปัญหาเรื่องคดีความ เราจะไปปรึกษาทนายความเราต้องเตรียมอะไรไปบ้าง จะได้ไม่เสียเที่ยวไม่เสียเวลา ผมจะให้ข้อคิดนะ สิ่งแรกให้เราดูก่อนว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยที่เราจะไปปรึกษาทนายเนี่ยเป็นเรื่องอะไร เกี่ยวกับเรื่องสัญญาไหม มีเอกสารที่เกี่ยวข้องไหม มีสัญญา มีหลักฐานการโอนเงิน มีหลักฐานการพูดคุยทางไลน์ หรือมีพยานวัตถุอื่นมีคลิปวิดีโอ มีภาพถ่าย มีไหม ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะ ให้เราเตรียมเอกสารทั้งหมดเนี่ย เพื่อให้ ทนายได้ดูนะครับ จะได้ ดูให้ทั้งหมด และจะได้ แนะนำในเบื้องต้นด้วยว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องอะไร มีแนวทางที่จะต่อสู้คดียังไงบ้างจะได้ไม่เสียเวลาจะได้ไม่เสียเที่ยว สำคัญคือถ้าเกิดเป็นเรื่องกรณีที่ เป็นคดีความแล้วเนี่ย เช่นว่าถูกฟ้องหรือว่าไปยื่นฟ้องหรือว่ามีหมายศาลหรือหมายต่างๆมาเนี่ย ท่านต้องเอา สำนวน สำเนาคำฟ้องนะเอกสารท้ายฟ้องที่เกี่ยวข้อง หรือหมายศาลนะ มาด้วยนะมาด้วยเพื่อที่ทนายจะได้ดูรายละเอียดทั้งหมดได้นะครับ ว่าเป็นเรื่องอะไรเช่นว่าเป็นเรื่องการ ถูกฟ้องฐานเป็นผู้ค้ำประกัน ตามสัญญาเช่าซื้อรถยนต์ หรือรถจักรยานยนต์ก็แล้วแต่ แต่ก็มีประเด็นว่าเราไม่ได้ไปค้ำประกันอย่างเงี้ย ไม่ได้ไปค้ำประกัน มีการแอบอ้างเอาเอกสารเราไปใช้สำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านไปใช้มีการไปเซ็นลายมือชื่อปลอม หรือท่านไปแจ้งความไว้ที่สน.ต่างๆหลักฐานการแจ้งความมีไหมถ้ามีเตรียมให้ทนายทั้งหมดนะ ทนายจะได้ดูเรื่องให้ทั้งหมดทีเดียวนะครับ แล้วลายเซ็นลายมือ ดูหรือยังว่าของเรา เซ็นยังไงในสัญญาค้ำประกัน ที่อยู่แนบท้ายคำฟ้องมาน่ะ เหมือนกันไหม เหมือนหรือต่างกันยังไง แล้วณเวลานั้นน่ะเราเคยไปที่บริษัทโจทก์ไหมบริษัทไฟแนนซ์ไหม ช่วงนั้นเราอยู่ที่ไหนยังไง สถานที่ แหล่งที่ตั้งเราเราอยู่ตรงไหน ประกอบเช่นว่าประกอบอาชีพอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ย แต่สัญญาทำที่กรุงเทพอย่างเงี้ย เราก็สามารถพิสูจน์ได้ว่าสถานที่ตั้งเราณเวลาที่ทำสัญญาเราไม่ได้อยู่ กรุงเทพ ลายมือชื่อก็ไม่เหมือนทำยังไงอาจจะส่งตรวจพิสูจน์ได้ มีการแจ้งความดำเนินคดี อาญากับคนที่ปลอมและใช้เอกสารปลอมได้หรือคนที่เอาไปเสียซึ่งเอกสารได้ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องเตรียมทั้งหมดไปให้ทนายความ ถ้าเราไม่รู้เรื่องไม่ทราบเรื่องจริงๆต้องเอาเตรียมข้อเท็จจริงทั้งหมดไปให้ทนายนะครับ ที่ว่าวิธีการจะต่อสู้คดียังไงนะทนายจะเป็นคนแนะนำ เช่นว่าจะต้องไปฟ้อง คดีอาญาไหมหรือไปแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีอาญากับคนที่ ปลอมเอกสาร หรือใช้เอกสารปลอม หรือเอาไปเสียซึ่งเอกสารสำเนาบัตรชนทะเบียนบ้าน หรือ จะต้องยื่นคำให้การต่อสู้คดีในคดีส่วนแพ่งไปก่อน เวลาเขียนคำให้การต่อสู้คดีก็ต้องเขียนให้ชัดเจน เขียนให้ชัดเจนว่าเราจะสู้ในประเด็นไหนสู้ยังไง ถ้าจะสู้ว่าลายมือชื่อปลอมเราไม่ได้เซ็นค้ำประกันก็ต้องสู้ตรงๆ สู้ตรงๆส่วนประเด็นอื่นมีอะไรต่อสู้บ้างประเด็นอื่นมีอะไรบ้างคดีขาดอายุความ หรือเรื่องอื่นๆแล้วก็ว่ากันไปแล้วแต่ ข้อเท็จจริงเป็นเรื่องๆไปนะครับอันนั้นคือสิ่งที่เราจะต้อง เตรียมมาให้ทนายท่านดูทั้งหมดนะครับ เอกสารส่วนหนึ่งอย่าลืมนะทนายความเราเองก็อย่าลืมขอดูนะครับในส่วนของสำเนาเอกสารเราเนี่ย ยิ่งถ้าเป็นเอกสารที่ลูกความเขาเอามาให้เราเนี่ย มันเป็นสำเนานะเอกสารมันเป็นบันทึกถ้อยคำเรื่องต่างๆ ก็ควรจะให้ตัว ลูกความที่เขามาปรึกษาในเซ็นรับรองสำเนาด้วยถ้าเขาว่าจ้างเราแล้วนะ เพื่อที่จะเป็นการยืนยันข้อเท็จจริงพยานหลักฐานนะ มันก็มีหลายคนหลายครั้งเหมือนกันที่ทนายเองก็ถูกหลอก อะไรรู้ไหมครับ เอาเอกสารเท็จเนี่ยมาให้ทนายทำเรื่องคดีต่อสู้คดีไปฟ้องศาล บางครั้งทนายเองก็ไปรับ เป็นผู้รับมอบอำนาจ เอาเอกสารเท็จไปฟ้อง ไปเบิกความเท็จ มันก็มีเหมือนกัน ตรงนี้เราก็ต้องระมัดระวังเนาะทนายเราเองก็ต้องตรวจสอบ ข้อเท็จจริงเหมือนกันตรวจสอบความจริงเหมือนกันว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงแล้ว เรื่องราวหรือข้อเท็จจริงความจริงมันเป็นยังไงนะครับ ทางที่ดีเอกสารก็ควรจะให้ลูกความเขาเซ็นรับรองเอกสารรับรองข้อเท็จจริงทั้งหมดให้เรานะครับ ก่อนที่เราจะไปดำเนินการ บางคน การเรียกเข้าวิชาชีพบางทีก็ไปกังวลใจกันว่า เอ๊ะถ้าเราไม่รับเป็นที่ปรึกษา เอาง่ายๆไม่รับเป็นที่ปรึกษาไม่รับเป็นผู้รับมอบอำนาจเนี่ยเราจะเรียกค่าวิชาชีพได้สูงไหมจริงๆซึ่งมันไม่เกี่ยวกันนะครับ การจะรับมอบอำนาจหรือไม่รับมอบอำนาจเนี่ย มันไม่ใช่เป็นเงื่อนไขที่จะไปเรียกค่าวิชาชีพนะ สำหรับส่วนตัวผมมองว่าไม่มีประเด็นนะ เราสามารถจะเอา เนื้อหาในรายละเอียดของคดีความยากง่ายของคดี เอาในส่วนของ ผลงานนะครับ ไปเรียกค่าวิชาชีพได้นะครับตรงนี้ไม่ต้องไปกังวลนะว่าจะต้องรับมอบอำนาจทุกคดีไปนะ ในบางเรื่องก็ต้องให้ลูกความเขาเป็นคนยืนยันข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานเองไปเบิกความเองนะครับ บางครั้งเรามองว่าเป็นการดีซะอีกที่จะทำให้ เขาเห็นคุณค่าในเรื่องของการขึ้นศาลนะครับขึ้นศาล ว่าไปสืบพยานมัน เป็นยังไง มีความยุ่งยากซับซ้อนยังไงนะครับ จะได้เห็นภาพ ชัดเจนมากขึ้นนอกจากนี้เวลาเจรจาต่อรองก็จะได้ต่อรองกับทางคู่ความฝ่ายตรงข้ามง่ายขึ้นเพราะคู่ความมาเอง นะมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ เราสามารถทำได้นะ วันนี้ก็ฝากเป็นทริคเป็นข้อคิดให้กับเพื่อนๆนะที่มีปัญหาเรื่องคดีความ หรือเพื่อนๆที่เป็นทนายความใหม่ เท่านี้ก่อนเดี๋ยวค่อยพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ